สวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้มาชมดอกอะไรเอ่ย บานเต็มต้นเลย สีขาวใหญ่มาก ดอกดาวล้อมเดือนหรือถุงทองนะคะ มองไปทางซ้าย บานทุกต้นเลย วันนี้เป็นวัน หลังวันจักรีหนึ่งวันนะคะ เมษายนวันที่เจ็ดเมษายน มาดูทางนี้ต่อ อ่า นี่อีกสองดอก ปีหนึ่งจะเห็นแบบนี้สักครั้งหนึ่งนะคะ อ่า นี่อีก นี่ นี่ สวยงามมาก มันจะบานสักถึงเก้าโมงนะคะ แล้วก็จะหุบลง เดี๋ยวมาดูทางนี้ว่ามีอีกไหม อ่า ไม่มี อ่า นี่หนึ่งดอก เจ็ดดอก ต่อไป อันนี้อีกสี่ดอก สักเก้าโมงก็จะหุบนะคะ แล้วก็จะหมดรุ่นนี้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อ้าว ตรงนี้ก็มีอีกสามดอก โอ้โห สุดยอดเลย